อ่า กลับมากลับมา
ครับ SPORT MANIA ครับผม
มีอะไรเจ๋งๆมานำเสนอบ้างไหมครับพี่ช่วงนี้
อ่า
อากาศบ้านเรามันร้อนนะคะช่วงนี้
ก็น่าจะ อากาศร้อนมากครับช่วงนี้ครับก็เลยต้องมีนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเสื้อกั๊กและปลอกแขนที่มีเทคโนโลยีระบายความร้อนและลดความเมื่อยล้าครับ
ครับผม
อ่าฮะ
คือตอนนี้เนี่ยอย่างช่วงเทศกาลฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดว่าทีมพวกยุโรปต่างๆเนี่ยตกรอบไปเยอะอังกฤษ
ครับ
อิตาลี หรือว่าสเปน
ครับ
อืม
อดีตแชมป์โลกทั้งนั้น
ครับ
พังหมด
พังเลย
เพราะว่าอากาศที่บราซิลผมได้สัมผัสมา
อ๋อสามสิบสององศา
อุ้ย
ร้อนกว่าไทยอย่างนี้เหรอ
อุดรบ้านเราเนี่ยแหละ
จริงเหรอ
อ๋อร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลย
อืม
ร้อนเลยแดดแรง
ถึงต้องมี cooling break ไง ต้องมี
อ่า
cooling break ไง
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีเทคโนโลยีอันนี้ที่เกิดขึ้นมาเป็น
ครับ
gadget ที่เขาเรียกว่าเอามาช่วยลดความร้อนให้กับนักฟุตบอล
อืม
คือ
นะครับ คือเสื้อ Adidas Adipower P Cooling Vest and Sleeve ครับ
อืม
เป็นเสื้อกั๊กแล้วก็ปลอกแขนระบายความร้อนอย่างที่พี่พักกุ้งบอกไป
อืม
อืม
คือตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีภาพมาให้ดูนะครับผม เขาสามารถปรับอุณหภูมิให้กับนักกีฬา
อ๋อ
ก่อนที่จะลงเล่นในสนามเนี่ยให้อยู่อ่าคืออุณหภูมิข้างนอกเนี่ยมันมากกว่ายี่สิบสี่
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
อ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยจะสามารถให้อยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาได้ คือจะช่วยลดอุณหภูมิจากภายนอก ให้ตัวเราเนี่ยเย็นขึ้น
อ๋อ
อ่า
นะ
อ๋อ
ซึ่งนอกจากนี้จะสามารถลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อได้อีกด้วย
อ๋ออ่ะดู
อืม
อ่า
สกู๊ปกันฮะไปไปดูอ่ะ
อากาศร้อนนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน แม่วันนี้ขึ้นต้นโดยเพลงนี้เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศร้อนในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิลครับ ซึ่งอากาศในช่วงนี้ของประเทศบราซิลนั้น ร้อนเอามากๆ ถึงขนาดที่ฟีฟ่าต้องออกกฎใหม่ว่า ให้กรรมการสามารถสั่งเบรกเกม เพื่อให้นักเตะสามารถพักดื่มน้ำได้ ซึ่งแค่การพักเบรกเกมอย่างเดียวคงจะไม่พอ เมื่อหลายๆทีมจากยุโรป ซึ่งเคยชินกับอากาศเย็นนั้น ต่างก็พากันโชว์ฟอร์มไม่ออกทำให้ทาง Adidas ได้คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อช่วยให้เหล่านักเตะสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาได้ ถึงแม้ว่าจะต้องลงเล่นภายใต้อุณหภูมิที่ร้อนดังนรกสักขนาดไหน โดยอุปกรณ์ที่ว่านั้นมีชื่อว่า Adipower Pre-Cooling Vest and Sleeves หรือเสื้อกั๊กและปลอกแขนระบายความร้อน ซึ่งเทคโนโลยีนี้ของทาง Adidas นั้นจะช่วยให้นักเตะมีความพร้อมสำหรับลงเล่นในเกมที่มีอุณหภูมิสูงมากกว่า ยี่สิบสี่ องศา โดยนอกจากจะช่วยลดอุณหภูมิภายในร่างกายแล้ว เสื้อกั๊กและปลอกแขนชุดนี้ยังสามารถลดอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อลงได้อีกด้วย ซึ่งชุดระบายความร้อนนี้จะถูกสวมใส่ในช่วงการอบอุ่นร่างกายก่อนการแข่งขัน หรือระหว่างช่วงพักครึ่ง โดยก่อนที่จะใช้นั้นต้องนำเอาเสื้อกั๊กระบายความร้อนไปแช่เย็นในอุณหภูมิที่ต่ำเกือบเท่าจุดเยือกแข็งเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีซะก่อน ซึ่งประเทศที่ได้นำชุดระบายความร้อนนี้มาใช้ ก็มีทีมใหญ่ๆอย่าง เยอรมนี อาร์เจนตินา โคลัมเบีย และสเปน ถือได้ว่าทาง Adidas ออกแบบมาได้โดนใจเหล่านักเตะซุปเปอร์สตาร์ทั้งหลาย ที่กำลังประสบปัญหากับสภาพอากาศที่สุดแสนจะร้อนของประเทศบราซิลในตอนนี้ได้เป็นอย่างดี แม่อย่างนี้ไม่ต้องห่วงแล้วล่ะครับ ว่าฟุตบอลโลกจะไปจัดที่ประเทศที่ร้อนสักขนาดไหน ต่อให้ไปเตะบนดวงอาทิตย์ก็ไม่น่าจะหวั่นละครับ ขอบอก แต่แนะนำว่าให้นำมาจำหน่ายที่เมืองไทยของเราด้วย ผมรับรองเลยว่าด้วยสภาพอากาศของบ้านเราที่ร้อนยิ่งกว่าประเทศบราซิล ชุดระบายความร้อนชุดนี้จะต้องขายดีเป็นเทน้ำเทท่าอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เพราะร้อนเต็มทีจนอยากจะตะโกนว่า เจน เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีฮ่า
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบนะสำหรับเวลาที่นักฟุตบอลจะต้องลงสนามอะมันก็ต้องแบบจำเป็นนิดนึงเพราะว่าบางทีมันร้อนเกินไปเขาไม่ชินไง
อืม
อะอย่างพี่น็อตพี่น็อตบอกเตะบอลเมืองไทยอย่างเงี้ยอยากได้ไหมอย่างเงี้ย
อ่า ผมอยากได้นะแล้วผมว่าเคยทดลองกับไอ้เทคโนโลยีคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่ไม่ไม่ได้ถึงขนาดนี้
ไม่ได้เย็นขนาดนี้
เป็นเทคโนโลยีที่เหมือนแบบแปะอยู่ตามเสื้อข้างหลังเป็นจุดๆๆมันก็จะเย็นขึ้นอ่ะแบบเราวิ่งแล้วมันจะรู้สึกว่าเออมันเย็นขึ้น
อืม
ไม่ร้อนจนเกินไป
ไม่ร้อนจนเกินไปไม่อบ
เอางี้คือเมื่อสักครู่นี้ Adidas Adipower Pre-Cooling Vest and Sleeve เนี่ยนะฮะก็ถือว่าเจ๋งแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อมาเจอกับ
อืม
คนคนนี้
ครับ
เสื้อ Cooling Suit อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบว่า Pre Suit ต่างๆเนี่ยต้องยอมตัวนี้เลยเพราะนี่คือสูทที่เย็นที่สุดในจักรวาล
อย่างนั้นเลย
คือเจ๋งกว่านั้นอีกเหรอ
เชิญ เชิญในแบบมาเลยครับ
เชิญครับ
ดูครับ Cooling Suit ตัวนี้ครับ
กูยังไงคะ
ต้องบอกนะว่าเป็นสูทที่เน้นเรือนร่างของนักเตะซึ่งมีความเรียกว่าเล่นเวทมาเป็นอย่างดี
ครับผม
เออแล้วแล้ว
นะหุ่นจะต้องแบบเป๊ะมาก
นี่บอกเลยผมขอขายของก่อน
อันนี้อันนี้กินเวย์มาเยอะ
อะไรนะอะไรนะ
ขอขายของก่อน
อ่ะขายของก่อนขายของก่อน
ยังไงคะยังไงคะ
อ่ะไม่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 
ครูสูตรยังไงคะ
เสื้อของ Adidas เนี่ย เขาต้องไปแช่ก่อนใช่ไหม
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อ่า
อ่า
อ๋อ
ของผมไม่ถึงสามนาทีเย็น
นี
เหรอ
ยังไงอ่ะ
่
เรื่องความเย็นได้ด้วยดูมีช่องเยอะ
ไม่เอานะใส่ห้าโมงเย็นอะไรหกโมงเย็นไม่เอานะ
ไม่เอาละ
อ่าโอเคอ่ะ มามาลองใส่ดูอ่ะยังไงฮะ
<laughs> มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับแนะนำหน่อย
เย็นไม่พอมีแป้ง
อ๋อแป้ง
แป้งเย็น
แป้งเย็น
เย็น
ครับผม
อันนี้อะไรอ่ะ
พัด
พัดเย็น
พัด
เย็น
พัดแล้วเย็น
อ๋อพัดแล้วเย็น
พัดแล้วเย็นให้เย็นขึ้นไง
อ่า
คือเล่นไปเพียดพัดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมแล้วอันนี้อะไรฮะ
อ๋อ
น้ำแข็งครับ
น้ำแข็ง
จะใส่น้ำแดงหรือว่าน้ำมะลิดีคะ
จริงๆน่าจะมีเกลือด้วยเนาะ
เดี๋ยวไม่ใช่สลิม
เอาขนมขนมปังกับเฉาก๊วยกันครับ
ครับผม
เออไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สลิมอ่ะยังไงอ่ะใส่ยังไงอ่ะ
เนี่ยตามช่องครับเลือกเราเราเลือกได้ว่าจะเย็นเท่าไหน
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อยากเย็นมากเย็นน้อย
เดี๋ยวนะคะ
เอานี่มาผมใส่ให้ผมใส่ให้
ตอนตอนนี้เย็นแล้วค่ะมือ
เอางี้ไหนไหนใส่ยังไงใส่ไง
ผมผมอยากใส่น้ำแข็งช่วงนี้จะได้เย็นใจ
อ๋อ
อ่
ไอ้ยาหนึ่ง
เย็นใจ
า
มุกหนึ่งมุก
อ่า ตรงนี้เย็นยัง
เย็นใจ
ยังยังครับ
ยังเหรออ่าอ่าลองอื่นลองอื่นลองอื่นอันนี้เย็นยัง
จริงน่าจะใส่เกลือด้วยนะใส่เกลือ
เริ่มครับ
อัน
ใส่เกลือจะได้
แล้วเขย่า
นี้เย็นยัง
จะได้
อ่ะจะได้แบบ
เริ่ม
เย็นเร็วขึ้นเออ
ไอติมอ่ะเออ
อย่างเงี้ยผมว่านะอ่ะใส่ซองนี้ได้ไหม
เริ่มแล้วโอ้มันมาไวกว่าของ Adidas นะ
อ่า
เออเย็นเย็นเหรอเริ่มเย็นเหรอพี่
แล้วมันไม่ซับความเย็นด้วยอะ
เดี๋ยวนะครับ ผมว่าเริ่มค่ำแล้วตอนนี้
อ่า
นี่เชื่อจูละพัดนะนะพัด
เดี๋ยวอย่างเงี้ยหันหลังดิอ่ะผมใส่ข้างหลัง อ่ะหันหลังเลยโหข้างหลังมีหกอีกหกซองนะฮะ
พัดแล้วจะจะเย็นขึ้น
คุณผู้ชมดูนะครับอย่างเงี้ย ไม่เย็นผมบอกเลยอย่างเงี้ยไม่เย็น แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเย็น อย่างเงี้ยเย็น อย่างเงี้ยเย็นอย่างเงี้ยเย็น เย็นเย็นไหมฮะเย็นไหม
โอ้ยระวังเข้าตา
เย็นไหมครับพี่
เย็นไหม
เย็นครับ
อ่านั้นหันไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยฮะ
โอ้ย
เย็นครับ
เริ่มเย็นแล้วนะครับพี่
เย็นนะครับมองไม่เห็นแล้วด้วยครับ
<laughs> ขอโทษครับ
เย็นได้อีกครับเย็นได้อีก
เย็นนะ
นี่ไงครูสูตร
เย็นนี่อีกเหรอ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ
เหมือนพวกหมีขั้วโลก อ๋ออ่ะมา
นี่ต้นต้นทุนราคาเท่าไหร่คะต้นทุน
อย่าเลย
อะไรนะ
จริงๆไม่มีไม่มีเปลี่ยนแล้ว
อ๋อยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน
กางเกงเหรอ
มันชุ่มเลยนะ
โปรดิวเซอร์เขาซิกมาบอกใส่กางเกงได้ไหม
ชุ่มเลยนะ
จริงเหรอ
เออแต่แต่ตอนนี้เหงื่อออกหลังแล้วอะ
ไหนไหนเฮ้ยเหงื่อออกเหรอ
เหงื่อออกเหงื่อออก
อ่ะเหงื่อออก
ไม่ใช่เหงื่อออกน้ำแข็งหรือ
เหงื่อออกอย่างนี้
เปิดมาเปิดมาเปิดมาเหงื่อออกเปิดมา
เปล่า
เหงื่อออกเหงื่อออก
cooling มันต้องเย็น
เออคูลิ่ง
เอ
เอออ่ะ
อ นี่ไงเหงื่อออกหลัง
อ่ามันต้องเย็น
เห็นไหมเมื่อกี้มันเย็นแต่ข้างหน้าไม่เย็นถึงข้างหลัง
ไม่ละเรานี้มันต้องโดนลมด้วยมันต้องโดนลม
เออเนี่ยเนี่ยใส่เข้าไป
โอเคนะ
ผมว่าผมให้เขาไปอาบน้ำอาบท่าดีกว่า นี่อ่ะคุณแม่มารับแล้วลูกเอ้ยไปตูสี่ลูกเป็นเด็กอนุบาลนอนเลยอ่ะอ่ะขอบคุณ
ปะ
นอน
เออ
มากนะ
นอนบายขอบคุณนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาให้เละแท้ๆนานๆมาที
เออ
โอ้โห
โอ้ยตาขาวหมดเลย
คูลจริงนะสูตรนี้
อ่ะมีอะไรจะบอกอีกไหม
มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่
ตัวเอง
อะไรเอ่ย
ะ เป็นกิจกรรมนะคะ Road to Tour de France Thailand ครั้งที่สองนั่นเอง
ครับ
หลังจากที่ทีมงานเนี่ย แซด พี ที วี เขาร่วมกับ Mercedes-Benz เนี่ยเดินสายประชาเอ่อพบปะกับสื่อมวลชนนะคะเพื่อโปรโมทกิจกรรม
ครับ
Road to Tour de France Thailand ครั้งที่สองนะคะไปเมื่อเร็วนี้เองก็ได้เสียงตอบรับจากนักปั่นจักรยานทั่วประเทศไทยอย่างดีเลยนะคะมีผู้สมัครเข้ามาแบบว่าเยอะแยะเลยใน Facebook นะคะ dot com slash gmm sport นะคะ
ครับ
จนทำให้ลิงก์เนี่ยแบบว่าล่มระบบล่มไปเลยเขาก็เลยเขาก็เลยมีทางทางให้สมัครใหม่
เออเว็บล่ม ครับ
นั่นก็คือส่งมาทางอีเมลนะคะในอีเมล to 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 the font thailand นะคะ at gmail dot com นะคะเพื่อความสะดวกแล้วก็ปลอดภัยในการจัดเก็บข้อมูลมากขึ้นจึงขอเรียนเชิญนะคะนักปั่นจักรยานทุกท่านนะคะรีบสมัครเข้ามากันเป็นหนึ่งในจำนวนสามร้อยท่านนะคะที่จะได้ร่วมกิจกรรมไปกับเราในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ณเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก หก เก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด ค่ะ
อ่าอีเมลนะครับ tourdefancethailand at gmail dot com นะฮะ
ครับ
ใช่แล้ว
อ่าขอขอบคุณด้วยครับบริษัท
ผม
Mercedes-Benz บริษัทประเทศไทยจำกัดนะครับ
ขอบคุณด้วยครับสำหรับ Le Coq Sportif ครับผม
ขอบคุณจักรยานนะคะ Infinite นะคะ Right to the Right to Future and Beyond รุ่น Cardes Pro นะคะ
ครับผมจากร้านจักรยาน ซี ซี Shop นะฮะ Show yourself Show your bike นั่นเองครับ อาโรติก้าครับยานวดบรรเทาปวดมีจำหน่ายแล้วที่โรงพยาบาลร้านขายยาทั่วไปและ Health Up นั่นเองครับ
ผลิตภัณฑ์ครีมกันแดด Banana Boat ครับ
และขอขอบคุณนะคะ น้ำดื่มตราสยามสักอึกไหมช่วยคุณได้ค่ะ
เอ
ไอ้
ครับ
อ
ยะ
ผมนะฮะและติดตามภาพนะครับในวันเพลสนะฮะวิสิตได้ครับในวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าห้าเจ็ดนะครับ
เออพี่คะ มันมีอะไรตัวอะไรอยู่ข้างหลังหนูอะ
ฮะ
อะไรฮะ
<laughs> ชัตเตอร์หรือเปล่า
ยังไม่หมดครับวันนี้ครับน้องๆมหาวิทยาลัยไหนนะครับที่อยากแสดงความสามารถทางรายการเปิดพื้นที่แสดงอย่างเต็มที่ครับส่งคลิปและเรื่องราวที่อีเมล sport mania dot gmm at gmail dot com นะครับ
ว่าเนี่ ย
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะคะ โปรแกรมบอลวันนี้นะคะทาง
บอลมันวันนี้
อ๋อบอลมันวันนี้ค่ะ หลังจบรายการของเรานะคะ
ครับ ก็มี Queen Queen's Park Rangers กับ
ครับผม
Leicester City เป็นทีมของคนไทย
ไอ้ยา
Leicester City
นี่คอบอลของจริง
ใช่ไหม
มันแน่นอนครับวันนี้ครับนี่ฮะ
เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับ
หางเสือราชินีนะครับพบกับนะฮะ
สุนัขจิ้งจอก
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็ตอนนี้เอ้ย
ไปไหม
เอ่อมีวิญญาณอะไรตามครับช่วงนี้
รู้สึกว่าตอนนี้ช่วงนี้เหมือนแบบหนัก
วิญญาณเด็กเหมือนวิญญาณ
<laughs> หนักคอด้วย
ๆเออเออหนัก
เด็กป่ะแต่เขาอยากมาอยู่ด้วยนะจริงๆแล้ว
เออ
ๆจริงเหรอ
เออเขาอยากมาอยู่ด้วยเพราะว่า
แต่เราไม่อยากอยู่กับเขาเลยอะ
เอาเรียกแม่ด้วยเรียกแม่ด้วย
เรียกแม่เรียกแม่
เรียกแม่
เอ๊ะฉันฉันมี
แหม
เรียกแม่
ลูกตอนไหนเหรอ
ไอ้นี่
เรียกแม่
ไอ้นี่จะแม่เหรอนี่แม่เหรอ แม่ใช่ไหม
ไม่ใช่แม
อยากได้แม่อยากได้แม่หรืออยากได้แฟน
่
ไม่ได้เดี๋ยวคนหัวฟูเขาว่า
เดี๋ยวตีเอาเดี๋ยวตี
<laughs>
โอ้ไอ้นี่รู้รู้รู้
เอา
ผมผม
สถานะ
ผมยอมผมยอม
ยอมอะไร
โอ้ยเขาสูงผมเยอะ
เขาสูงกว่าผมเยอะไปถึงคนสูงหรือว่า
ของผม
อ๋อ
เอางี้ลารายการดีกว่าครับเดี๋ยวให้น้องจูไปทำบุญนะฮะอุทิศส่วนกุศลก่อนนะครับผมเจอกันใหม่นะจ๊ะสปอร์ตเนี่ยที่ขอบคุณทุกคนนะครับติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
ะ